สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับเกม A3 เหมือนเดิมStill Alive ก็เป็นเหมือน EP ที่ 2 ในการเล่นโหมด Battle Royale วันนี้เราก็จะมาเล่น อาวุธ หอกน้ำแข็ง ซึ่งผมมองตอนผมเล่น ผมมองดูแล้วว่า skill ที่น่าใช้อ่ะ ก็จะเป็น skill ซิลน้ำแข็งอ่ะ ก็คือเจาะศัตรูข้างหน้า ก็คือเป็นแนวตรง จึ๊กเข้าไปแต่ระยะผมไม่แน่ใจ มันก็ไม่ไกลมาก แล้วก็ทำให้ขังและเป็นใบ้ คือถ้าแค่ขังเฉยๆอ่ะ มันก็แค่จะเดินไปไหนไม่ได้ แต่มันก็ยัง skill หรือตีเราได้อยู่ และเป็นใบ้ มันดีตรง และเป็นใบ้ก็คือ มันจะอยู่นิ่งๆเฉยๆ แล้วมันเป็นใบ้ มันใช้ skill อะไรไม่ได้ อาจจะตีเราได้นะ แบบตีธรรมดา แต่ว่าจะไม่สามารถใช้ skill ใส่เราได้ ทำให้ช่วงเวลาเนี่ยเรายำมันได้ ต่อมา แล้วก็ skill ที่จะใช้ น่าใช้ก็เป็นหอกน้ำแข็ง ก็คือเราจะตัวเราจะพุ่งไปปึ้งทำให้มึนเหมือน skill ของขวานคู่อะที่เป็น CC ที่ทำให้มึนเหมือนกันอะคล้ายๆกัน พุ่งตัวเองพุ่งไปเหมือนกัน ต่อมา skill ที่ผมคิดว่าน่าใช้ก็เป็นหอกน้ำแข็ง ก็คือโจมตีศัตรูด้วยหอกน้ำแข็งจำนวนมหาศาลเมื่อสร้าง damage ทำให้ศัตรูหมดสติ ก็คือมันจะทำให้แบบ เหมือนเป็น CC อะทำให้มัน stun ต่ออยู่นิ่งๆไปเลย แล้วก็ต่อมา skill ที่4เนี่ยเป็นเหมือน skill เลือกใช้แล้วว่าเราจะใช้เป็นเนี่ยการพิทักษ์เยือกเย็นไหมก็คือการป้องกันอะแบบ เอาไว้หนีหน่อย คือหรือว่าเอาไว้เวลาบวกแบบให้เราแบบเลือดลดน้อยแล้วเพิ่มเลือดไปด้วย หรือจะเป็น หนามน้ำแข็งอันนี้มันเป็นการผลักศัตรูออกไปแล้วก็ขังไว้อะแต่คือแค่ศัตรูอะมันเดินไม่ได้เฉยๆไงแต่มันยัง skill หรือตีธรรมดาถ้าตีไกลก็อาจยังตีเราได้อยู่ เอาเป็นหรือเราจะเอาเป็นกับดักก็ได้คือมันแรงมากกับดักแต่คือต้องเดินมาโดนมันใช้ยากแต่แรงจริงๆอาจจะเอาไว้ใช้เวลาแบบเราโดนไล่ใช่ไหมเราก็วางแล้วเราก็พุ่งตัวหนีอาจจะใช้แบบนี้ก็ได้แต่ส่วนตัวผมมองว่าใช้เป็น หอกน้ำแข็งสิ่วน้ำแข็งแล้วก็ หอกน้ำแข็งฟาดฟันอีกอันหนึ่งแล้วก็เป็นเกาะ ผมเลือกเป็นแบบนี้แล้วกันเดี๋ยวเรามาลองเล่นกัน โดย เริ่มต้นอ่ะหอกน้ำแข็งอ่ะ มันจะตีมอนตายไวกว่าขวานนิดนึงขวานอาจจะต้องตี2ทีใช่ไหมแต่หอกน้ำแข็งอะตีทีเดียวตั้งแต่เวลแรกเลย แล้วก็รู้สึกเหมือนจะตีไวกว่า หรือเปล่าหรือเป็นความรู้สึกไปเองเดี๋ยวต้องมาลองดูกัน แต่ระยะแคบกว่าหน่อยนะ แบบแคบอ่ะมันไม่ได้กว้างเหมือนขวาน เปลี่ยนอาวุธก่อนเข้ามาเราอย่าลืมเปลี่ยนอาวุธนะถ้าเราจะเล่นอันไหนอ่ะ มันจะสุ่มมาให้เราก่อน ปึ๊บนี่ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บหลบ ก็นี่คือสิวอ๋อสิวก็จะเนี่ยจิ้มจิ้ม อันนี้ก็จะเป็น ไอเห็นน้ำแข็งเมื่อกี้ไหมอันนั้นนะคือขังอันนี้ก็จะเป็นขัง อันนี้ กับดัก อันนี้ก็เหมือนอาณาเขตเรา พอมันระเบิดมันก็จะ ทำ damage ตอนแรกมันจะยังไม่ทำนะตอนวางลงไปอ่ะมันต้องระเบิดก่อน มา เริ่มต้นปุ๊บเราจะเอาหอกน้ำแข็งมา ตัวเราอยู่ใกล้ๆตัวนี้ ตัวนี้ปุ๊บมีคนอยู่ เราก็ระวังแต่ตัวเราจะตีธรรมดาแรงกว่าเขา ขังแล้วเป็นใบ้เราก็พยายาม หลบหลบตีหลบตีหลบตี จริงๆเราอย่าปล่อยมันนะเราจะฆ่ามันได้แล้วเราอย่าปล่อยมันโอเค แต่เราอดไอ้นี่ไปเลย อดตัวโบนัสอะ เราเจอตัวอยู่แถวๆนี้ ปุ๊บปาไปไม่ใช่ทางนี้ ยังไม่ถึง อุ้ยเราโดน เรามองไม่เห็นอ่ะมันใบมันทำให้เรามืดๆอ่ะอุ้ย อุ้ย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  โดนหอกน้ำแข็งเหมือนกันน่าจะใช่ เกือบตายเลย ฟาดฟันฟาดฟันได้ฟาดฟันมา โอ้ยโอ้ยคนเต็มไปหมดเลยเว้ย โอ้ยมันเป็นเงาตามเรามันมองเราเห็นน่ะ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ โอ้ยตายเลยเอาใหม่เราต้องเล่นรอบใหม่ละรอบนี้เราตายไวไปก่อน ตายไวจัดเลยรอบนี้ หอกน้ำแข็งผมเล่นไม่ค่อยเก่งอะ รู้สึกไม่ชินเท่าขวานรู้สึกขวานมันโหดกว่า แต่หอกน้ำแข็งมันก็โหดอะตอนคลิปขวานอะตอนรอบสุดท้ายที่ได้ที่4อะ ผมก็แพ้หอกน้ำแข็งนะ เดี๋ยวเราเล่นใหม่ เดี๋ยวเราเล่นรอบใหม่ แต่วันนี้ดี วันนี้ไม่หลุด วันนี้ไม่ค่อยหลุด โอ้ย เจอเลย โห ไวจัด แปลว่าคนรอเยอะ หอกเหมือนเดิม หอกเหมือนเดิม เริ่มต้นอุตส่าห์สวยๆเลย ฆ่าเขาได้ สุดท้ายโดนยำ ปึ๊บ มาแล้ว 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 โอไมวะโมชินเดรุ ปึ๊บ เราอยู่ใกล้ตัวข้างบน เราต้องไปตีก่อน skill ไปเลย ได้ไวๆ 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 ไอ้กับดักอะเราใช้ได้เฉพาะตอนแบบมันมีคนไล่เรานะ นี่แหละ มันโดนแล้ว มันโดนแล้ว อุ้ย โอ้โห ผมกด skill พลาดอะ หอกน้ำแข็งเหมือนกัน ทีนี้ก็อยู่ที่ step แล้วล่ะ โห โดนไล่ โดนไล่หลัง โดนไล่หลัง โอ้โห มันขังเรา เราไปไหนไม่ได้เลย โอ้ อย่าบอกว่า แตกตัวแรกๆคาคลิปไม่ได้นะเนี่ย เฮ้ย อัดคลิปอยู่ต้องเล่นโหดๆหน่อยดี โอ้โห ข้างหน้ามี2ตัว โอ้โห 3-4 ตัว โอ้โห ไม่ได้เก็บเวลเลย โอ้โห โห โห จะไปทางนู้น ไปทางนู้น ไปทางนู้น ไป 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 เราต้องไปถึงก่อนคนอื่นเขา ไปถึงก่อนก็ ไปถึงก่อนหดก่อนอ่ะ เอ้า มีคนเข้าไปแล้วด้วย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเขาฆ่ากันอยู่เขาฆ่ากันอยู่ ปึ๊บวางกับดักไว้ดีกว่า ไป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 ทางนี้ไปทางนี้เหมือนทางนู้นจะมีคนไปแล้วทางนู้นจะมีคนไปแล้ว ยึดป้อมยึดป้อมยึดป้อม ยึดไว้ยึดไว้เออยึดไว้แล้วยึดไว้แล้ว ยึดไว้แล้วก็ฟาร์มรัวๆฟาร์มรัวๆฟาร์มให้ไวที่สุดฟาร์มให้ไวที่สุด แต่กับดักน้ำแข็งมันโดนยากอะ ฟาร์มฟาร์มฟาร์มผมมองว่า ผมเล่นไม่เก่งอะมันฟาร์มช้าจังเลย โห skill มันใกล้อะ ใกล้กว่าตีธรรมดาอีกอะ หอกน้ำแข็งฟาดฟัน จำชื่อ skill ไม่ได้แล้วเนี่ย <laughs> เฮ้ยไปแล้วไปแล้วไปแล้วทางเปิดแล้วทางเปิดแล้วเราไปก่อน skill 2อันนี้คือ กับดักเดี๋ยวมันจะต้องมีคนเอ้ยโดน stun เข้ามาโดนทำไมเนี่ย พยายาม skill พยายาม skill ยึดป้อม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  ปุ๊บยึดได้ก่อนได้เปรียบใครยึดได้ก่อนได้เปรียบ พอยึดป้อมได้ก่อนได้เปรียบ โอ้ยโอ้ยโอ้ยทำไม อีกพีอีกพี อย่ามายึดอย่าคิดจะมายึดของฉัน จะมายึดฉันเหรอจะมายึดฉันเหรอ ฉันมีฮิวเลือดนะ จะมายึดฉันอย่างนั้นเหรอ จะมายึดฉันอย่างนั้นเหรออุ๊ยโอ้โหโดนระเบิด โอ้โอ้โอ้ยโดนลุมโดนลุม สตันเร็วๆสตันสตัน โอ้โหโอ้ยโอ้ยไปไปเอ้ยไม่ได้ไปยังไม่ไปยังไม่ไป โหนี่มันไม่ใช่ของเรานี่หว่าของคนอื่น หิวเลือดก่อนหิวเลือดก่อน โอ้ยโอ้โหโอ้โหเข้ามาโดนยำ โหเข้ามาโดน skill เขาเลย ตายตายได้อันดับ7ไปลองอีกสักรอบหนึ่งว่าสายหอกเป็นยังไง เริ่มดีขึ้นมาเรื่อยๆแล้วเราเริ่มเล่นได้เรื่อยๆแต่ผมใช้ skill มั่วไปหน่อย จำชื่อ skill ไม่ได้ ไปลองอีกสักรอบหนึ่ง อีกสักรอบกับหอกน้ำแข็ง พิทักษ์อันเยือกเย็น อ๋อ นี่ไง ผมได้ skill พุ่งเมื่อกี้ แต่ว่าผมไม่ได้ซิลกับ สาย damage ที่ผมอยากได้ เดี๋ยว รอบหน้าเอาใหม่ แต่ว่าระเบิดอะแรงจริงเห็นไหม เท่าไหร่วะ 3,000 อะ skill อื่นแค่หลักพันเอง แต่เงื่อนไขใช้ยากไปหน่อย เพราะว่าต้องมาอยู่ ในระยะด้วย แล้วก็ต้องรอระเบิดด้วย ปึ๊บปึ๊บ หอกน้ำแข็ง โอ้มีน้ำวนตรงนี้ด้วย ไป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 อีก20 วิ แต่ผมมองว่าเหมือนมันโจมตีช้านะเนี่ย แบบกว่าจะหอกจะไปถึง เนี่ยกว่าจะไปถึงอะ ปึ๊บ แต่ทะลุไหมเนี่ย มองไม่เห็นอะ มารอบสุดท้ายของสายหอก อ่ะเราได้หอกน้ำแข็งเอาเวจี เราอยู่โอ้ยมันมีคนเขาตีไปหมดแล้ว แต่ว่าเราไปลัดเขาอุ้ยลัดไม่ทัน จะไปกระโดดเอาของเขาสักหน่อย อ้าวตัวบั๊ก เวลยังไงดีเนี่ย เขตแดนเอาพิทักษ์มาดีกว่าเอาตามสเต็ปที่เราดูกันตอนแรกดูดีว่ารอบนี้จะได้ไหม มันหาตัวเวลยากมากเลย ต้องรีบๆเข้าไปให้ได้ เวลดีกว่าไม่ตามเขาหรอก เดี๋ยวเราจะคนมันจะเจอกันเดี๋ยวมันก็เจอกัน อุ้ยอุ้ย โอ้เพิ่มเลือดนานอยู่นะ แต่ทีนี้เราหาทางเพิ่มเวลไม่ได้อะมันไม่มีตัวให้เรา ไปเราต้องลงไปข้างล่าง อันนี้คือม้วนอะไรอ่ะอ๋อแปลงร่างเป็นผลึกผมไม่รู้ผมลองใช้เลยเฉยๆปึ๊บ ไล่ skill ป้องกันไว้แล้วก็เพิ่มเลือดระหว่างทางหนี ไปยึดครองป้อมก่อน โอ้มีคนยึดไปแล้วเราต้องไปทางอื่น โอ้เขาเวลสี่เขาเวลสี่ลบลบเกือบตาย ตายเลย ตายไวมาก เวลสี่ห่างกันนิดเดียวเอง แต่ว่า เลือดมันห่างกันเยอะอะ เพราะว่าเหมือนสายขวานมันจะถึกกว่าสายเนี้ย เล่นยากเล่นยาก เพราะว่าเล่นขวานโหดกว่า หรือเพราะผมเล่นกากไม่รู้นะ โอเค เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันกับอาวุธใหม่ โอเค สวัสดีครับ